สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดสั่งจองลูกสะกดหนุมานชนะศึก 8 รอบ สุขเกษมรุ่นแรกหลวงปู่เกษมเขมจาโร วัดมะม่วงตลอดจังหวัดนครศรีธรรมราช พุทธคุณของลูกสะกดเด่นทางด้านเมตตามหานิยม มหาอุดหยุดลูกปืน ป้องกันสัตว์ร้ายเขี้ยวงา พกพามีแต่โชคลาภ ค้าขายร่ำรวย กิจการค้าเจริญรุ่งเรือง ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ นิยมพกพาบูชาติดตัวกันมาก เพราะส่งผลทำให้เกิดอำนาจ ตบะ เดชะ วัตถุประสงค์ เพื่อสมทบทุนร่วมสร้างมณฑปณวัดมะม่วงตลอดจังหวัดนครศรีธรรมราช หลวงปู่เกษมเขมจาโร วัดมะม่วงตลอด ท่านเป็นศิษย์สืบสายพุทธคมมาจากพ่อท่านคริ้ง วัดถลุงทอง อดีตเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคใต้ พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสก2วาระ วาระแรกวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2567 วาระเสาร์5ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดย หลวงปู่เกษมเขมจาโรวัดมะม่วงตลอด วาระที่ 2 ปลุกเสกวันที่ 27 เมษายน 2567 ณ วัดมะม่วงตลอด จังหวัดนครศรีธรรมราช เวลา 10:39 น.พิธีบวงสรวง บูชาฤกษ์บอกกล่าวอดีตเจ้าวาด เจ้าวัด เจ้าวา เทพเทวา ครูบาอาจารย์ เวลา 13:39 น.พิธีพุทธาภิเษกจุดเทียนชัย เวลา 14:59 น.พิธีดับเทียนชัยและพิธีปลุกเสกในช่วงบ่าย รวมพิธีหุงน้ำมันมหาว่าน มหามงคลต่างๆในครานี้ อธิษฐานจิตปลุกเสกโดย พ่อท่านเกษมเขมจาโร วัดมะม่วงตลอด และมีเกจิอาจารย์สายใต้ร่วมปลุกเสกอีก 3 รูป ร่วมบุญเช่าบูชา เป็นรายการที่ 21 เนื้อมหาชนวน หุงน้ำมันพยัคฆ์ว่านในพิธี สร้างจำนวน 599 ลูก บูชา 1 ลูก ลูกละ 300 บาท ถ้าเอา 4 ลูกคิด 1,000 บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้มีพร้อมส่งของมาถึงเรียบร้อยแล้ว สั่งวันนี้สามารถจะส่งได้ทันที เดี๋ยวเรามาดูใบรายการกัน ในใบรายการจะเป็นรายการที่ 21 เนื้อมหาชนวน หุงน้ำมันพยัคฆ์ว่านในพิธีสร้างจำนวน 599 ลูก เป็นรายการสุดท้าย ลูกสะกด รูปตัวอย่าง จะเป็นรูปด้านหน้าและก็รูปด้านหลังของลูกสะกดหนุมานชนะศึก 8 รอบ สุขเกษมรุ่นแรก เนื้อมหาชนวน หุงน้ำมันพยัคฆ์ว่านในพิธี ส่วนรูปนี้จะเป็นรูปหันข้างด้านซ้ายและหันข้างด้านขวา ลูกสะกดหนุมานชนะศึก 8 รอบ สุขเกษมรุ่นแรก เนื้อมหาชนวน หุงน้ำมันพยัคฆ์ว่านในพิธี ชนวนมวลสารนั้นมีเป็นจำนวนมากนะครับ ตามใบรายการของชนวนมวลสารเลยนะครับ มีเป็นร้อยกว่ารายการนะครับ จะไม่อ่านให้ฟังเพราะว่าเยอะมากนะครับ เป็นชนวนมวลสารจากทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ รวบรวมชนวนมวลสารมาเป็นมหาชนวนมวลสารนะครับที่มาใส่ในพระรุ่นนี้นะครับ 8 รอบ สุขเกษมรุ่นแรก รวบรวมชนวนมวลสารมาเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทางไลน์แอดได้ง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ